ครับวันนี้ก็จะมาหาไอ้เต้าตัวน้อยกันอีกเช่นเคยนะ ไงเมื่อวานฉันหานายไปได้เยอะเลย วันนี้ครับผมก็จะมาหาไอ้เต้าตัวที่อยู่บนก้อนเมฆนะฮะวิธีการหานั้นก็คือ ไงนิดกาย วิธีการหาทุกคนนะครับมาที่ตรงนี้ แผนยังแหลกเลย โอเคฮะมาที่ตรงนี้เข้าไป กระโดดเข้ามาตรงนี้ ทุกคนบางคนอาจจะรู้เลยนะแล้วก็กดที่น้ำมัน แล้วก็กระโดดออกมา ตัวเราก็จะกลายเป็นสีเหลืองแบบนี้นะถ้าในหลักความเป็นจริงเลยอะน้ำมันมันจะลอยขึ้นในน้ำใช่ไหมแต่เนี่ยน้ำมันมันจะลอยขึ้นตอนที่เออนะ เราทาตัวเป็นน้ำมัน แล้วฝนก็คือน้ำเพราะนั้นแล้วก็น่าจะขึ้นไปเก็บเออ เจ้าโทเคสนิตเทิลกาย
เอาไปจะเอาน้องป้าป้า
ได้แล้วแหละ เก็บ เก็บเย่ได้โอ โอกายเหรอโอเคตัวต่อไปมันอยู่ในบ้านได้บ้านอีกเร็วเหรอ มันจะอยู่ประมาณ ตรงนี้นะฮะ รู้สึกว่าตัวต่อไป เดี๋ยวนะ อืมมันน่าจะอยู่ในบ้านซึ่งมันจะมีชื่อว่าทีวีกาย ให้ทุกคนฮะไปที่ห้องนอน แล้วก็ดูรูปภาพแฮมสเตอร์ตัวนี้ แล้วก็ลองเลื่อนไปข้างหลังดูสิมันมีรีโมทอยู่ นะฮะแล้วก็กด เปิดเสียงหน่อย เพลงปิดลิขสิทธิ์ โอเค โอเคฮะเปิดแล้ว นี่เราก็จะเจอกับทีวีการ์ดใช่ไหม อ๋อนิวกายโอเค เดี๋ยวตรงนี้รู้สึกว่าจะมี เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดก่อนขอปิดก่อน อ้อส่วนของเมื่อวานเดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนนะ จะมาลองดูกันว่ามันได้ปะ นี่ ได้แล้วให้ทุกคนนะครับพิมพ์พิมพ์เอ่อแบบนี้นะ ให้ทุกคนพิมพ์ว่ามาตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้นะกดตรงนี้กดตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ username ของทุกคนนะมันก็จะได้เจ้า เอ่อ อะไรเนี่ย ผมอ่านไม่ออก แล้วก็ปุ่มตรงนี้ผมก็ดูใน YouTube ก่อนแล้วก็แล้วกันนะโอเคครับผมได้ไปดูวิธีมาแล้วสีน้ำเงินสอง แล้วก็ สีแดงห้าที สีเขียวสี่ทีนะครับ สีเขียวสี่ที สอง สามดิ สาม แล้วก็ สี่ วัด โอเคครับ รู้สึกว่าจะผิดนะ เอาใหม่ อ๋อ ผมลืม ผมลืม สีเขียวต้องกดสี่ทีนะฮะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินสองที สีแดงห้าที ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยเนี่ยสอง สาม สี่ ห้า สีเขียว ก็สีเขียวสี่ทีฮะ กดดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ แล้วเราก็จะได้เจ้า เอ่อ
สองสามสี่
แล้วเราก็จะได้
เรียบร้อยทีนี้ห้องนี้ก็จะถูกเปิดแล้วเราก็จะเจอกับไอ้เต้าตัวเล็กที่ใส่ชุด
มันคือตัวอะไร
ตั้นของ Little Guy หน่อย
โอเค ไหนดูคำอธิบายของ
ยากมากเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า
เจ้า คิส
คุณดูคลิปนี้แล้วเนี่ยไอ้เต้าตัวเล็กที่ใส่
อ
ตัวน่ารักเนี่ยจะหาง่ายทันทีเลยทีนี้ก็จะเหลือ
ืม จีสัส
Little Guy อีกอีกอีกเยอะเลยเดี๋ยวเรามาหากันต่อดีกว่า
เดี๋ยวก็ไปหา
ต่อไปนะครับ Little Guy รู้สึกว่าอยู่แถว
เจ้า เออ
น้ำตก
โอเคครับ ตัวต่อไปก็คือเจ้า เอ่อ เจ้า
เท่าไหร่นะ
เจ้าแคม แคโมกายนะฮะ โอเค ไปดูเลย โอเคฮะ รหัสมันก็คือ ตัวหนึ่งนะ ขอตูมก่อน หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด สอง ไม่ได้ ไว้ก่อนก็แล้วกันนั่นหาย ไปแล้ว ตัวต่อไปครับ ก็คือ อ่า hard อืม ไม่ใช่ easy ไม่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  ฉันต้องการระดับ hard ตัวต่อไป อืม มันไม่มีอยู่ในนี้เหรอ นี่ก็ไม่ใช่ โอเค แล้วไปดูระดับ hard โอเคครับ แปลว่าช่างแม่งเถอะ โอเค ตัวต่อไปมันอยู่ตรง ต้นไม้ ตรงไหนสักที่นี่ไง คาโมกาย เก็บเลย ได้แล้ว คาโมกาย มันอยู่ในระดับ นี่ก็ไม่ใช่ อยู่ในระดับสีเหลือง เขาแอบอยู่ที่หญ้าที่แนบเนียน จีสัส ตัวต่อไปเดี๋ยวผม ต้องไป หาและ ตัวต่อไปนะคะ มันอยู่ในบ้านเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือความยาก โอ้โห หวัดดี ร้อนมาก ให้ทุกคนมาที่แล็ปท็อปตรงนี้นะฮะ นั่งดิ กด นั่ง ฮัลโหล มันนั่งไม่ได้ มันนั่งไม่ได้ โอเคฮะอย่างต่อไปให้เรามาตรงนี้เลยโอเคฮะอย่างต่อไปทุกคนปีนขึ้นมาบนนี้
อืมฉันคิดก่อนนะ
แล้วก็ โดดลงไป โอเคฮะถึงด้วย อู้เกือบเกือบเกือบอย่าตกนะเพื่อน ให้ทุกคนหามาที่ เจ้าหมอนี่เลย เวลาเดินตรงนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนะ ได้ไปโดดออบบี้กันใหม่เลย โอ้ยเชด ผมเกลียดแบบนี้ แต่ก็อยากแต่ก็จะเล่นต่อก่อนอื่นมาเก็บเอ่อแบดดี้กาย แล้วต่อไปเราต้องขึ้นก้อนเมฆแล้วก็จะเจอไอ้เต้า แล้วมันขึ้นก้อนเมฆยังไงอะ เอ๊ะ โอ้ หืม มันจะขึ้นยังไง กว่าจะขึ้นได้นะครับให้ทุกคนนะคะขึ้นมาบน
ซุปเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้น่าจะมีไอเต้าที่ที่แบบว่าน่ารักน่ารักที่แบบไม่ต้องให้เรามาไขปริศนาอะไรเยอะแยะนี่ไงเจอแล้วปั๊บไอเต้ารูปปั้นไอเต้านะครับอ่าอันนี้เราก็ได้สิบตัวแล้วไหนดูหน่อย
ต้นไม้นะฮะ โอ้ my god อย่าตกนะเพื่อน ถ้าตกเนี่ยก็ตบ
ว่าเมืองนี้ไม่น่าจะมีปริศนาให้เราไขแน่นอน
ไอ้ โอเคค่ะ เราก็ขึ้นมาบนบ้านนี้แล้วก็
ตัวนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้
กระโดดขึ้นไปบนก้อนเมฆ
เก้าอี้เหนียวหนึบ
เล่นในที่สุดเราก็ได้
เก้าอี้เหนียวหนึบ
ไอ้เต้าก้อนเมฆเย
นายโดนหลอกแล้ว โอ้ my god เราจะออกยังไงเนี่ย
้ โอเคไปหาต่อ ซึ่งเจ้าตัวนี้ต้อง obby ขึ้นไป ส่วนผมก็กาก obby มาก นี่มาตรงนี้เลย แล้วก็จะเจอกับพระจันทร์ไอ้เต้ากับ พระจันทร์ไอ้เต้ากับดวงอาทิตย์ไอ้เต้านะ เก็บเจ้าตัวนี้มา เยี่ยม ผมเก็บไปแล้ว อืม ผมต้อง obby ไปอีกแล้วเหรอ ทำไมคนสร้างแบบนี้มันชอบให้คนมา obby กันจังเลยวะ แถมเป็นแบบที่ได้รับความนิยมก็ค่อนข้างที่จะ อืม ก็ ปวดหัวเป็นบางคน แต่ละผมมันง่าย ชีพหาไปดูใน YouTube ไง ย่าฮ่าฮ่าฮ่า ในแบงค์น่าจะมีเต้าให้ผมเก็บสักตัว อู้เลซี่โคล่ามีมีให้จำดื่มจำหน่ายแล้วในห้างสรรพสินค้าทั่วไป เออไม่ไม่มี ไม่มี แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไอต้ากำลังเติมน้ำมันรถ เย่ค่ะกา yes โอเคครับ พอทุกคนปีมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมมันน่าจะมีไอต้าให้เรา เก็บสักตัวสองตัว มีเปล่าไม่มี นี่ไง ผมจะเรียกว่าบาดาลรักไอเต้าก็แล้วกันนะ แล้วก็มีนี่อยู่ด้วย เออ น่าจะไม่เจออะไรแล้วนะ อืม ผมมีอยู่กี่ตัวแล้วตอนนี้มีคนชื่อซัสด้วย มีอยู่ยี่สิบสองตัวก็ก็เยอะอยู่นะ โอเคฮะ ไปที่เกาะหิมะกันเลย เฮ้ย เจอไอ้เต้า ไอ้เต้าน้องหมา ห้องห้อง เก็บ อ้าว เก็บไม่ได้เหรอ โอ้ มันเก็บไม่ได
ทางใดก็ทางหนึ่ง
้
อืมว่าแต่ปราสาทนี้มันขึ้นไปยังไงเนี่ย
ว่าแต่ปราสาท อู้ ว่าแต่ปราสาทนี้มันขึ้นไปยังไงเนี่ย อืม โอเค ผมจะมาทางนี้ดูก่อนแล้วละกันนะครับ โอ้ รู้สึกว่าตรงนี้ยังมีทางไปด้วย เยี่ยม โอเค เข้าไปเลย เข้าดิ อ้อ เป็นทางขึ้นนี่เอง เป็นอะไรที่ดีอยู่ โอเคฮะ ไปดูอีกต่อ ไปดูอีก โอเคฮะ เราก็มาถึงนี่เลย แล้วก็เข้าไป ใช่ปอ อ๋อ ไปทางนู้น อ๋อ เราต้องมาทางนี้นี่เอง ใช่เปล่า ไม่ใช่ อืม หรือว่าทางนี้ มันมีอะไรด้วยเนี่ย ทางเนี่ย โอ้ เจอไอ้เต้า ไม่ โอเคอะมาได้แล้วก็เก็บไปเลย โคกาเยี่ยม โอเคอะประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับ อี พี นี้ก็ได้ตามมาเยอะ โอเค เยอะพอสมควรเลยก็แล้วกัน ก็ได้มาเกือบเกือบ แบบเยอะมากอะ โอเคอะบ๊ายบาย ไปแหละ